โอ้โหแบบเยอะมากอะเป็นฝูงขนาดใหญ่เลยอะเราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราแป๊บนึงต้องถามคนเกาหลี
หงไหมหงไหม
พันตังนี่ก็คือเป็น
สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับ AlekChannel นะคะ วันนี้คุณสามีใจดีเนาะที่ย่านนี้เป็นอะไรนะเป็นการเกษตรหมดเลยเนาะนะคะ
สำหรับการทำการเกษตร
ก็คือพามาเที่ยว
สวน
เดี๋ยวเราจะเดินไปที่
สวนสวนมะเขือเทศ
สวนมะเขือเทศ โอเค เดี๋ยวเดินไปตรงโน้นกันค่ะ
จะออกดอกแล้วเป็นสัญญาณจะเข้าสู่
เนี่ย อากาศอ่าใช้อากาศมันอุ่นนะเป็นสัญญาว่าฤดูใบไม้ผลิเริ่มกำลังจะมา นี่ค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของฤดูใบไม้ผลินะคะ มันเริ่มใจนี่แล้วนะคะ เริ่มเขาเรียกว่าเริ่มจะออกดอกนะคะ มันเป็นตุ่มๆแล้วค่ะ
สวนที่ที่เขา
นี่ค่ะเป็นอ่างเก็บน้ำ โอ้โห มันใหญ่มากดูแผนที่เห็นไหมคะ ใหญ่มากเลย เพราะเก็บน้ำทำการเกษตรที่เมืองควางจู ควางจูที่นี่เป็นเกียงกิโดนะคะ ไม่ใช่ควางจูที่ทางใต้เนาะ ทางปูซานเนาะ ให้น้องน้องใหม่นะคะ
น้องใหม่บอกที่เรา
พัฒนาภาษาเกาหลีหน่อยเขาห้ามอะไรมั่งเนี่ย
ไม่เป็นไรไปห้ามอะไรบ้าง
ห้ามจับปลาห้ามว่ายน้ำ
ห้ามจับปลาน้ำ
นะคะ แล้วก็ห้ามหุงต้มห้ามตั้งเต็นท์
ห้ามตกปลาห้ามตกปลาห้ามทิ้งขยะ
และห้ามฉี่ลงห้ามทิ้งขยะด้ว่
ห้ามฉี
ย
ห้ามกางเต็นท์
นะคะ มีเยอะแยะเลยข้อห้าม
ห้ามกางเต็นท์ ห้ามทำอาหาร ทำอาหาร ล่างเป็นสระบัวหมดเลยแต่ว่า
ถ้าเป็นถ้าเป็นหน้าร้อนสิหน้าร้อนสิมันจะเป็นสระบัว
ใช่ใช่
อันนี้นะมันเป็นเป็นซากซากต้นบัวอยู่
ต้นบัวอยู่ข้างล่าง
นี่ไงมันมีไอ้ป้ายชื่ออยู่อืม
สวนตรงนั้นอ่ะ ไปเข้าไปดูตรงนั้นกันเถอะ
นี่ค่ะเนี่ยอันนี้ก็คือถ้าถ้าสมมติว่ามันมีบัวเนี่ยนะ
ที่เดินเดินชมบัว
มันเป็นสะพานที่เดินเข้าไปชมในบัวเออสระบัวด้านในค่ะ สวยเชียวเดียว
แต่หน้านี้ก็สวยค่ะ มีน้ำแข็งข้างล่าง
อ่ะไปเดินไปตอนนี้ไม่มีบัวให้ชม
เราก็ไปชมน้ำแข็ง
เราก็มาชมน้ำแข็งข้างล่างกัน นะฮะคุณสามีใจดีมากวันนี้
วันนี้วันนี้คุณพี่เขยใจดีพา
คุณคุณพี่เขยใจดี ข้างล่างสระบัวนี่มันเป็นน้ำแข็งหมดนะคะเนี่ย คนเกาหลีก็ก็มาเที่ยวกันเยอะมากเลย
แต่ว่าพี่จะไปดูต้นเสาตรงนั้นนะ
นะ สวย
นี่เราออกมาก่อน
สวยมากสวยมาก สระมันใหญ่มากนะคะ เป็นสระบัวก็ทำสะพานเข้ามา ที่จะสามารถชมแล้วก็เดินเข้ามาถ่ายรูปในสระบัว แต่ว่าตอนนี้ไม่เห็นบัวเรามันเป็นน้ำแข็งหมด จะเห็นบัวก็ช่วงหน้าร้อนนะคะ มองไปไกลๆเราจะเห็นเฮาส์นะคะ ที่นี่นะคะ เด่นตรงเรื่องของมะเขือเทศนะ นะเป็นมะเขือเทศที่อร่อยนะคะ ที่กวางจู ที่กวางจูนะคะนอกเหนือจากที่จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นอุตสาหกรรมนะคะทั้งขนาดกลางและก็ขนาดใหญ่ นะคะน้องๆที่เมืองอันซานเลยค่ะแต่ที่นี่ก็มีขึ้นชื่อที่เป็นพื้นเมืองก็คือเครื่องปั้นดินเผานะคะก็จะถูกโชว์ในที่สาธารณะ นะคะ เนี่ยถูกโชว์ในที่สาธารณะบ่งบอกว่านะคะคนเมืองนี้ก็เป็นเมืองที่ไม่อันจะกินนะคะ มีทั้งเป็นโชว์เป็นลักษณะของเครื่องปั้นดินเผาแล้วก็ยังเป็นหลังคาด้วย นะดูป้ายสิคะขนาดใหญ่ใช้หินก้อนเบ้อเร่อเลย นี่ค่ะ นอกเหนือจากที่โชว์ให้เห็นนะคะเป็นเมืองที่เป็นเครื่องปั้นดินเผานะคะก็จะเป็นหลังคานะคะ เป็นรั้วบ้านนะคะเพราะว่าในเกาหลีเนี่ยการที่จะแยกว่าบ้านหลังไหนรวยหรือจนนี้เขามองกันที่หลังคาบ้านเห็นไหมคะเขาก็มีการโชว์ในที่สาธารณะด้วยสวยค่ะนี่เป็นสวนสาธารณะนะคะ คุณนายอ้อมบอกว่าเขาจะเป็นคนรวยในอนาคตเลยต้องถ่ายกับหลังคาหน่อยค่ะ
ถ่ายไว้ก่อน เนี่ยบ้าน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 
บ้านคนรวย
บ้านคนรวยจะเป็น
นี่ค่ะ ก็เป็นบรรยากาศของหน้าหนาวเห็นไหมคะพอหน้าหนาวต้นไม้มันไม่ตายนะใบมันหายไปหมดเนี่ยอีกสักพักหนึ่งประมาณเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาค่ะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงส่งท้ายฤดูหน้าหนาวแล้วค่ะ คือฮองบูนี่เอาใจน้องเก๊กสุดๆเลยนะพาเที่ยวนะวันนี้ ขับรถชมเที่ยวโอ้โหขนาดนางเมียอยู่กันมายี่สิบปีพูดแทบตายยังไม่พามาบอกว่าน้องเพิ่งมาอยู่เกาหลีได้ไม่กี่เดือนพาออกเที่ยวเฉยเลย นี่ค่ะอันนี้คือต้นขอดกดภาษาไทยที่เราเข้าใจคือเรียกอะไรต้นซากุระเนาะ
ต้นซากุระหน้าหนาวน่ะ ซากุระ
แต่ตอนนี้ดูต้นไปก่อนนะอยากดูดอกต้องมาเดือนเมษาจ้า
จริงๆมันไม่ตายนี่กำลังจะผลิดอกแล้วเนี่ยเนี่ยเป็นดอกมันกำลังจะออก
เออ เพราะอากาศมันเริ่มอุ่นแล้วไงมันเริ่มมันเริ่มตุ่มๆแล้ว
เนี่ยทีเนี้ย เนี่ยดอกมันกำลังตูมๆแล้วก็จะผลิบานแล้ว
อืม นี่ก็ระบบ safety เนาะช่วงโคโรนาก็ ไอ้ที่ออกกำลังกายหน้าหนาวปิดไปก่อนค่ะ ขึ้นบันไดขึ้นมาเที่ยว เป็นอ่างเก็บน้ำนะคะ ก็ ขึ้นมาแล้วบน ตรงนี้เขาเรียกว่าบ้านเราเขาเรียกคูไหม <laughs> เพราะว่าด้านข้างๆนี่มันเป็น เขาเรียกว่าคลองน้ำขนาดใหญ่เลยเนาะ ดูสิโอ้โหนกกระยาง
เจ๊มันมันไม่ใช่คลองเนี่ยอันนี้จะเป็นเหมือนแม่น้ำเลยเนี่ยเป็นสุดสุดท้ายของแม่น้ำอ่ะที่มันแยกออกมาหน่อยนึงอ่ะ
นกกระยางขาว เออน่าจะ เออใช่เป็นแยกออกมาหน่อยนึงเห็นไหมคะนกกระยางสีขาวเยอะมากเลยได้ยินเสียงเต็มหมดเลย ไม่สามารถจะเข้าใกล้ได้ กว้างมากเลย
สวยสิเพราะว่าเราถ่ายนี่
เพราะว่ามันเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่เพราะว่ามันใกล้การเกษตรและอุตสาหกรรมด้วยนะคะ โอ้โหนกกระยางขาว นกกระยางหรือเป็ดหรือว่าหงส์กันแน่น่ะเป็นฝูงเลยอะ
นกกระยางขาวมันทำไมมันตัวเล็ก
หงส์หงส์
หงส์เป็นหงส์
อ่าเป็นหงส์ โอ้โหเพียบ โอ้โหแบบเยอะมากอะเป็นฝูงขนาดใหญ่เลยอะ เราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราแป๊บนึง ต้องถ่ายตรงเกาหลี
หงส์ไหมหงส์ไหม สวยมาก เยอะมากแล้วก็มือเขาเรียกว่ากล้องมืออาชีพมาถ่ายแบบไอ้นี่เยอะมากค่ะ นะสวยนานๆจะเจอทีส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเจอเพราะมันมานะมันมาเป็นฝูงไง ที่เขานิยมมันมาเป็นฝูงก่อนหน้านี้มันจะมีแค่ตัวสองตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บนยอดเขา ตอนนี้ก็ยังเป็นสีประมาณนี้อยู่ นะคุณสามีก็เดินได้รอบหนึ่งเดินไปหาน้องแล้วเห็นไหมคะ กล้องมืออาชีพ นะถ่ายรูปกันแบบไอ้นี่มากเลย โอเคค่ะนะคะหวังว่าทุกท่านคงจะเพลิดเพลินนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้หน่อยค่ะสวัสดีค่ะ